สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมช่วงที่จังหวะดาวเกตย้ายราศีดาวเกตจะย้ายราศีวันที่ 9 พฤศจิกายนมาสถิตภพสหัชชะของท่านนะคะ แล้วก็มาเล็งในสุภะด้วยของชาวราศีกุมเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะในเรื่องของการงานการติดต่องานงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลรวมไปจะถึง ช่วงนี้นะคะก็มีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยดาวเกตเนี่ยเขาเป็นดาวการเปลี่ยนแปลงดาวการแปรปรวนดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาววิญญาณธาตุนะคะดาวมากระตุ้น นะคะ ช่วงนี้ใครจะเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนได้เริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆใครจะเดินทางไกลจะมีโอกาสได้เดินทางไกลชีพจรลงเท้าด้วย ของชาวกุมส่วนบางท่านมีงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะทุกประเภทงาน บริษัทต่างถิ่นแดนไกลหรือตัวตนของคุณเองนี่แหละจะได้เดินทางไกลได้ทั้งนั้นนะคะส่วน ช่วงนี้ค่ะชาวราศีกุมนักค้านักขาย และวาจาเจรจาต่างๆกับลูกค้า connection คู่ค้าคู่ธุรกิจเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆในช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของการค้าการขายของคุณเองรวมไปจนถึงใครก็ตามนะคะที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลต่างๆนานา นะคะเพราะดาวเกตเนี่ยมาสถิตภพสัตชะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสัตชะก็ได้ตำแหน่งเกษตรอีกเพราะฉะนั้นยิ่งคุณมีการติดต่อมากเท่าไหร่ยิ่งนำพาผลประโยชน์มาให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้นด้วยของชาวราศีกุม นะคะส่วนในเรื่องของ ชาวกุมการเงินก็มาจากงานมาจากการค้ามาจากการขายเงินทางไกลใครรอเงินทางไกลอยู่จะมีโอกาสรวมไปจนถึงบางท่านจะมีในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเกี่ยวข้องกับเอกสารได้นะคะตรงนี้เอกสารทรัพย์สินทรัพย์เก่าได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะของชาวราศีกุมเองซื้อขายบ้านได้รถได้ยวดยานพาหนะได้รวมไปจนถึงเครื่องมือสื่อสารได้นะคะของชาวกุม ส่วนชาวราศีกุมเนี่ย จะมองว่า ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวด้วยนะคะแต่ จังหวะปัญหาของคนใกล้ตัวเนี่ย มันน่าจะไปเกี่ยวข้องกับช่วง เลยกลางเดือนไปแล้วเลย17ไปแล้วนะคะระวังปัญหากับคนใกล้ตัวไว้บ้างหรืออาจจะหมายถึงการได้ connection ใหม่ๆเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆได้ทั้งนั้น นะคะของชาวราศีกุมชาวราศีกุมหลายๆท่านช่วงนี้จะมีแนวโน้มการเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะหมายถึงช่วงนี้ sense แรงค่ะดาวเกตมาโยกถึงคุณด้วยนะคะแล้วก็ดาวเกตก็คือ ครึ่งหนึ่งของตัวตนของคุณอีกช่วงนี้ sense แรงค่ะนะคะช่วงนี้ sense แรงคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะ การเดินทางไปไหนมาไหน กลางค่ำกลางคืนอะไรก็แล้วแต่ เราก็ เรียกว่า สถานที่รกร้างอะไรมากๆเนี่ยนะคะเราก็อย่าพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะตรงนี้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้บางท่านก็อาจจะสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเช่นกัน ส่วนชาวราศีกุมเนี่ย บางทีนะคะการเดินทางของคุณเองการขับขี่ยวดยานพาหนะของคุณเอง อย่าประมาทด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักจะมองว่าสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักทางไกลรักออนไลน์ได้หมดเลยค่ะหรือบางท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าได้นะคะตรงนี้ด้วยนะนั่นคือชาวโสด ส่วนคู่รักครอบครัวเนี่ยคู่รักครอบครัว ช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสมีโชคกับคู่ร่วมกันหรือมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันได้นะคะการเดินทางหรือจะมีโอกาสในเรื่องของการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆแหล่งทำกินใหม่ได้ด้วยนะคะของชาวกุมทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีกุมช่วงที่ดาวเกตอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ มีทั้งเรื่องดีแต่เรื่องแบบว่าข้อควรระวังบางทีมันก็มีบ้างนะคะระวังบ้างในเรื่องของปัญหากับใครคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ชาวกุมช่วงนี้เงินมาทั้งนั้นเลย นะคะมีในเรื่องของการเงินการทองบางท่านมีเซอร์ไพรส์บางท่านมีโชคทางการเงินปุบปับก็มีมองในมุมดีนะเพราะบังเอิญว่าประจำตัวของคุณได้มีเงินหรือคุณอาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายเงินก้อนก็ได้ช่วงนี้อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายเงินการเงินปุบปับการเงินกับคนใกล้ตัวหรือจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับ บางสิ่งบางอย่างของคุณเอง นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวอะไรประมาณนั้นได้ทั้งนั้น ส่วนหรือคนในครอบครัวได้หมดนะคนในครอบครัวก็ยังได้ ส่วนชาวราศีกุมก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำบ้านการปรับปรุงบ้านถ้าไม่ใช่ก็คือแหล่งทำกินของคุณ เองนะคะตรงนี้มันคือโอกาสก็คือเอาเงินไปลงทุนจ่ายลงไป คุณก็ต้องได้แหล่งทำกินใหม่ๆอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็คือโอกาสส่วนบางท่านจะปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งทำกิน นะคะส่วนชาวราศีกุมช่วงนี้จะมองว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกถึง สภาพจิตใจคิดมากคิดเยอะกับใครบางคนหรือเปล่ากับคนใกล้ตัวด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ หลายๆท่านกำลังจะเกิดโชคบางท่านกำลังจะมีโชค ด้วยนะตรงนี้แล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสได้การทำอะไรใหม่ๆก็ได้ แต่มันจะเป็นโอกาสความสำเร็จอันนี้ก็คือเรื่องดีนะคะส่วนชาวราศีกุมค่ะ ช่วงนี้ ใครที่มีคู่ครอบครัวเนี่ยก็บางทีก็ระวังปัญหาไว้บ้างหรือขัดแย้งหรือในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคู่ก็ได้ นะคะคนที่มีคู่อันนั้นเดี๋ยวชี้แจงนะคะช่วงนี้ค่ะใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล งานที่ไปเกี่ยวข้องกับการค้าการขาย นะการค้าการขาย ของมีค่าของมีราคาทุกประเภทรวมไปถึงการค้าทำอาชีพไปเกี่ยวข้องอสังหาก็ยังได้นะคะตรงนี้หรือบางท่านจะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ไกลคุณอาจจะเคยอยู่ไกลอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วคุณจะมีการโยกย้ายอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะคะพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายช่วงนี้ ก็ รู้สึกว่าแหล่งเงินของคุณมันมาโอกาสการเงินของคุณมันมานะแต่คุณต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายนะคะบางท่านมีเหตุค่าใช้จ่ายปุบปับเช่นกันค่ะ นะคะของชาวราศีกุมเนี่ยแล้วก็ใครอยากจะ เรียกว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเซ้งต่อที่ทำกิน นะคะก็จะมีโอกาสด้วยนะคะตรงนั้นน่ะ ส่วน ช่วงนี้ค่ะจะมีเหตุเดินทางปุบปับบางท่านได้ไกลบ้านอันนั้นชี้แจงไปแล้ว เงินมาจากทางไกลได้นะคะเงินทางไกลประเภทธุรกิจต่างถิ่นแดนไกล หรือธุรกิจ นำเข้าส่งออกอะไรแบบนั้นและรวมไปจนถึงอาชีพบางอาชีพจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้เหมือนกัน นะคะอาชีพบางอาชีพหรือทุกแขนงดีกว่านะคะทุกแขนงหรือพวกอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกบันเทิงอะไรอย่างนั้นก็ได้อาชีพสื่อโซเชียลก็ได้นะคะของคุณเองการงาน ได้งานใหม่ ที่มีความมั่นคงค่ะอย่างน้อยๆงานใหม่คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องการบางท่านยังไม่ได้แต่บางท่านก็อยากจะได้งานใหม่ที่เงินเดือนที่มั่นคง นะคะหรืองานอยากจะได้งานใหม่ที่อยู่ยาวๆนะคะอะไรอย่างนั้นหรืออยากจะได้ที่ทำงานใหม่ที่สถาบันของเขาเกิดมีความมั่นคงอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะมีโอกาสด้วยและบางท่านก็จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาส่งเสริมคุณด้วยรวมไปถึงบางทีคุณอาจจะทำอะไรร่วมกันกับใครบางคนหรือร่วมกันกับเครือญาติถ้าไม่ใช่ก็คือคนใกล้ตัวเพื่อนได้อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะแต่ถ้าทำอะไรร่วมกันกับเพื่อน ก็ อยากจะบอกว่ามีอะไรเนี่ย นะคะก็ต้องมีข้อตกลงกันที่ชัดเจนนะมันจะได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ ของชาวกุม ลูกน้องใหม่บริวารใหม่ได้จะเข้ามาส่งเสริมให้งานของคุณมีประสิทธิภาพด้วยของชาวกุม โอเคส่วนโชคมีโอกาสมีโชคนะคะชาวราศีกุมช่วงนี้จะมีโชคเซนส์ก็ได้นะคะเซนส์ของคุณก็ได้ค่ะตรงนี้มีโชคนะคะส่วน การขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าประมาทเดี๋ยวจะเป็นการเสียทรัพย์เอานะ คะแล้วก็ คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวช่วงนี้ระวังสุขภาพจะมีช่วงโมเมนต์หนึ่งก็ระวังสุขภาพร่างกายของคู่ไว้บ้าง นะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย ส่วน สำหรับ หรือบางท่านเงินจะไหลไปกับคู่ก็ได้นะ บางท่านอาจจะต้องมีเงินไหลไปกับคู่อะไรอย่างนี้ก็ยังได้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การปล่อยวางค่ะบางท่านจบกับความรัก เนี่ย แล้วก็ระวังด้วย อาจจะหมายถึงสุขภาพอาจจะหมายถึงอุบัติเหตุ อาจจะหมายถึงผ่าเจาะ ได้หมดนะคะตรงนี้ด้วยนะถ้าไม่ใช่เป็นปัญหานะคะส่วนสำหรับชาวโสดเอง จะมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสแหละพบรักใหม่ บางท่านได้พบรักจากการเดินทางพบรักทางไกลบางท่านก็มีเด็กด้วยไหมก็น่าจะมีส่วนมีเด็กด้วยแหละนะคะอายุน้อยกว่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ต้องได้อายุน้อยกว่านะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมภ์ใครหวังอยากจะมีที่ทำกินใหม่จะมีโอกาสได้ที่ทำกินใหม่นะใครหวังจะซื้อจะขายบ้านจะมีโอกาสได้ซื้อได้ขายบ้านสำเร็จรวมไปจนถึงบางท่าน คุณทำอาชีพ ธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับอสังหายังได้เลยนะคะบางท่านเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสด้วยที่ดีนะคะเชื่อว่าที่ดี ใครที่เปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณเปลี่ยนแปลงงานนะคะเปลี่ยนแปลงบ้านเปลี่ยนแปลงแหล่งทำกินอะไรของคุณก็ว่ากัน นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันชาวกุมค่ะ เด่นๆก็คืองานของคุณเองเท่าที่เห็นนะ การติดต่อการค้างานทางไกลอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของการงาน แล้วก็บางท่านอยู่ดีได้ connection เก่าๆเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมอยู่เบื้องหลังก็มี มาดูในเรื่องของงาน โอ้ ใครรองานใหม่ บางท่านก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมงานใหม่มันไม่ได้สักทีหนึ่งบางท่านก็จะคิดแบบนี้แต่รู้สึกว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีในงานใหม่ละ แล้วก็ภายในองค์กรจะมีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรด้วย นะคะหรือคุณคาดหวังก็ได้ว่าภายในองค์กรถ้ามีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้าย ก็ขอให้ไปอยู่ในแผนกที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีเจ้านายที่ดี อะไรแบบนี้หัวหน้าดีกว่าหัวหน้านะคะแล้วก็ใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับ วิชาการ งานที่ปรึกษางานวิชาการอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมทำให้งานของคุณเกิดความก้าวหน้าใครจะเดินทางไกลชาวราศีกุมบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้าคุณอาจจะไปศึกษาต่อได้หรือคุณอาจจะมีในเรื่องของงานวิจัยอะไรของคุณก็ว่ากันไป นะคะตรงนี้ด้วยส่วน หลายๆท่านเลยค่ะ และใครที่ทำสื่อทำโซเชียล ทุกอาชีพที่ทำสื่อและทำโซเชียลรวมไปจนถึงนักค้านักขายนักไลฟ์สดต่างๆนานาใครทำสื่อทำโซเชียลอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีรวมไปถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางงานการท่องเที่ยวงานบริการอะไรอย่างนั้นอ่ะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างชาตินะคะช่วงนี้ อยู่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ปุบปับก็ได้อาจจะมีโชคอะไรข่าวดีเกิดขึ้นมาปุบปับได้ นะคะอันนั้นส่วนหนึ่งด้วยนะนอกนั้นคือคนที่ต้องออกงาน เปลี่ยนงานเพราะบางท่านรู้สึกถึงความอึดอัดบางท่านรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่พัฒนามันย่ำอยู่กับที่นะคะบางท่านก็ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะในเรื่องของงานด้วยนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ ช่วงนี้มันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมีจังหวะช่วงหนึ่งก็แล้วกันที่คุณจะเกิดปัญหา แต่บางท่านก็มีปัญหาวุ่นๆวายๆไปเกี่ยวข้องกับบริวารเหมือนกันนะคะบริวารลูกน้องอะไรอย่างนั้นได้นะคะแต่จะมีช่วงหนึ่งจะระวังให้ระวังไม่ใช่จะระวังระวังปัญหากับคนใกล้ตัว นะคะในเรื่องของการสื่อสารอะไรก็ตามที่มันผิดเขาเรียกว่า ผิดใจกันอะนะคะตรงนี้ด้วยก็ระวังนิดนึง หรือ บางทีเจอ เราไปไฟอะไรกับเขาเขามาไฟอะไรกับเราอันนั้นก็มีส่วนด้วยเช่นกันของชาวราศีกุม โอเค เด่นๆคืออีกหนึ่งงานพวกงานสายวิชาการ อาชีพทางเลือกอาชีพพิเศษอาชีพแบบว่า ไม่ใช่อาชีพทั่วไปอาชีพแบบว่าความสามารถเฉพาะทางอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ดีด้วยนะคะก็มีโอกาสที่ดีโอเคนอกนั้นก็คือเครือข่าย connection การติดต่อการค้าต่างๆของคุณเองนะเงินยังเริ่มมีเข้ามาและจะมองว่าบางทีก็อาจจะได้โอกาสแหล่งลูกค้าใหม่ๆด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าคนที่ทำงานน่ะระวังเรื่องของลูกน้องบริวาร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกัน ชาวกุม เงินเป็นยังไงบ้าง ดาวเกตมะเร็งปุตตะนะคะมาดูซิคืออะไร การเงินการทอง เล็ง146สุภาพมันจริงๆมันน่าจะมีโอกาสที่ดีของคุณด้วยซ้ำ มาดูกันนะคะการเงินการทอง ใครอยากมีบ้านมีที่ทำกินจะมีโอกาสได้บ้านและที่ทำกินใครจะจัดการในเรื่องของเอกสาร คุณอาจจะมีในเรื่องของการจัดการเอกสารที่ทางที่ดินบ้านเก่าอะไรอย่างนั้นนะคะทรัพย์มรดกตกทอดอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการจัดการนะเพราะบางท่านต้องได้จัดการรวมไปจนถึงช่วงนี้คุณอาจจะมีเร่งก็ได้บางท่านเร่งปรับปรุงแหล่งทำกินเพื่อที่จะเปิดตัวละอะไรอย่างนี้ก็เกิดโอกาสด้วยเช่นกันนะบางทีก็ต้องใช้จ่ายเงินลงไปเงินถ้าถามว่าช่วงนี้ บางทีเอาเงินเก็บออกมาใช้ด้วย บางคน นะบางคนก็เอาเงินเก่าเก็บของตัวเองออกมาใช้จ่ายอะไรอย่างนั้นแต่ในเรื่องของการเงินการทองก็เชื่อว่า โดยเฉพาะพวกทำอาชีพ ปรับแก้ปรับไขอาชีพสายวิศวะอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับวิชาการต่างๆนานาอันนั้นการเงินเด่นนะการเงินโดดเด่นมากๆแล้วจริงๆคุณน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะ น่าจะมีโอกาสดีๆโอกาสดีข่าวดีบางทีมันอาจจะมาจากงาน นะคะส่วน ระวังนิดนึงนะตรงนี้ จะไปทำอะไรร่วมกันกับใครก็ตาม ต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนกันหน่อยนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเจอปัญหาเข้า นะคะ ส่วนบางทีก็มีค่าใช้จ่ายค่ะกับคนใกล้ตัว นะกับคนใกล้ตัวด้วยค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายด้วยของชาวราศีกุมนะอันนี้เป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายของ ชาวกุมนะคะส่วน ใครจะเดินทาง ใครจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล คำว่าไกลในที่นี้มันหมายถึงการไกลที่อยู่ปัจจุบัน ก็จะมีแนวโน้มเดินทางต่างถิ่นแดนไกลด้วย นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคแล้วก็พวกทำงานสื่อทำงานอีเวนต์นะทำงานโซเชียลทำงานออนไลน์ช่วงนี้ความคิดไอเดียค่ะโอกาสมาทั้งนั้นเลยความคิดสร้างเงินก็ตรงนี้มันคือเงินก็ย่อมหมายถึงความคิดอะไรของคุณสร้างเงินและบางท่านก็จะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังด้วย ใครจะเอารถใหม่ เครื่องมือสื่อสารใหม่ทำบ้านใหม่ ได้หมดทั้งนั้นนะคะตรงเนี้ยเงินไปแต่มีราย เขาเรียกว่า รายรับเข้ามานะคะเงินไปก็จริงแต่มีรายรับเข้ามาให้คุณได้หมุนเวียน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ โชคสิมีบ้างไหม โชคมีบ้างไหมมาดูกันนะคะชาวราศีกุม ช่วงนี้ขยันทำงานค่ะต้องบอกเลยว่าคุณต้องขยันทำงานนะมาดูว่าโชคอะไรงานค่ะจะเป็นความสำเร็จ งานที่คุณได้เริ่มได้ทำหรืองานที่คุณรอคอยจะเป็นความสำเร็จถ้าคุณรอคอยก็หมายถึงคุณรอคอยได้งานสำเร็จสมหวัง นะคะตรงนี้ด้วยส่วนบางเคสเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ การทำอะไรกับผู้หุ้นส่วน นะคะบางทีก็ช่วยกันส่งเสริมกันความก้าวหน้าก็จะต้องเกิดขึ้น ช่วงนี้ชาวราศีกุมใคร บางท่านได้ของมีค่านะ เท่าที่เห็น ของบางสิ่งบางอย่างก็ได้ของมีค่าก็ได้ รวมไปจนถึงบางทีช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลการต่างประเทศได้หรือหมายถึงบางท่านอาจจะหมายถึงโชคสายมูเตลูก็ยังได้นะคะตรงนี้ก็มีโชคเหมือนกัน ใครรอเปลี่ยนรถ มีโอกาสได้เปลี่ยนรถใครต้องการได้รถ นะคะตรงนี้ ถ้าเป็นการได้รถเนี่ยสงสัย คุณจะยื่นสินเชื่อหรอเพราะมองเห็นว่าคุณจะยื่นสินเชื่อรถอาจจะมีราคาแพง นะอาจจะมีราคาแพงจนคุณอาจ คุณ มีกำลังทุนหรือไม่มีกำลังทุนแต่คุณอาจจะต้องยื่นสินเชื่ออารมณ์ประมาณนั้น นะคะ แล้วก็ ระวังมากๆเลย ในเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว นะคะไปหรือใครก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวคุณอะ คดีความการฟ้องร้องมาหมดนะคะก็ระวังด้วยนะ ตรงนี้ โอเคหรือตรงนี้อาจจะไม่ใช่คดีความการฟ้องร้องการขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะเดี๋ยวจะไปเจอใบสั่งเข้าด้วยของชาวกุม นะคะโอเคนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะไม่น่าจะมีอะไรละ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพ คำว่าไม่น่าจะมีอะไรหมายถึงเงิน ของคุณมันยังหมุนคล่องคือคล่องนะคะมันยังมีโอกาสช่องทางการเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนเพราะบางท่านก็มีเหตุค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรในช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายการเดินทางค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะค่าใช้จ่ายของใช้อะไรแบบนั้น ช่วงนี้ค่ะชาวกุม บางท่านอาจจะมีส่วนที่ไปเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับงานบุญก็ได้หรือคุณอยากจะทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งของคุณเองก็ได้นะคะตรงนั้นส่วนหนึ่งด้วยนะ ส่วน สุขภาพหรอ จะมองว่าเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณน่ะ หรือตรงนี้ ถ้าตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ เครือญาติได้ นะคะเครือญาติได้ญาติผู้ใหญ่ได้ เครือญาติญาติผู้ใหญ่และตัวเองอ่ะการขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าใจร้อน นะอย่าใจร้อนเท่านั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักคร่าวๆกันนะคะของชาวราศีกุม ความรักคุณจะเป็นยังไงบ้าง ความรักค่ะ คุณรักครอบครัวจะเดินทางไปไหนอะ ฮะจะไปพักผ่อนมะหรือคุณอาจจะมีที่ทางที่อยู่ไกลสักที่หนึ่งอะไรอย่างนั้นอะนะคุณอาจจะมีที่ทางไว้วันหยุดลองวีคเอนด์หรือวันหยุดอะไรอย่างนั้น ไป เขาเรียกว่าไปพักผ่อน ทั้งครอบครัวอะไรอย่างนั้นก็เกิดขึ้นได้ นะคะของชาวราศีกุมหรือหมายถึงการเดินทางไกลเลยก็มี นะการเดินทางไกลเลยก็มีส่วนบางท่านอะทำธุรกิจ ไปเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วย นะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะชาวกุม ก็อาจจะมีบ้างในเรื่องค่าใช้จ่ายการทำบ้านการปรับปรุงบ้านการต่อเติมบ้าน คำว่าบ้านในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงร้านค้าธุรกิจของคุณเองนะแต่ส่วนการค้าการขายรายได้เข้ามาค่ะในช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาเอื้อประโยชน์คู่ค้าคู่ธุรกิจค่ะวาจาของคุณน่ะ นะคะ เขาเรียกว่าเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการค้าการเงินเข้ามาแต่ต้องบอกก่อนว่าการเงินมีเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องมีเหตุจ่ายออกไปด้วยเช่นกัน นะคะ โอเคบางท่านอยากจะเปลี่ยนรถครอบครัวไหนอยากจะได้รถก็จะมีโอกาส ก็อยากจะมีโอกาสหรือบางทีลูกคุณโตแล้วอย่างนี้เหรอ ฮะลูกคุณโตแล้วคุณต้อง ลูกคุณจะเอารถเหรออันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ ชาวกลุ่ม นะส่วน ช่วงนี้ใครจะปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานข่าวดีมานะคะท่านที่ต้องการรองานใหม่ ของชาวราศีกุมบางทีคุณอาจจะไม่ได้เดินทางไกลหรอกแต่คุณได้งานใหม่บริษัทต่างชาติอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีด้วย ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก โอ้ อย่าใช้อารมณ์ร้อนใส่กันนะคะ ตรงนี้มันเป็นปัญหานะ เป็นปัญหาอารมณ์ร้อนใส่กันเลยค่ะหรือเขาของคุณก็ได้ที่เขาอยู่ดีเขาตัด เขาเรียกว่าตัดจบ ตัดสินใจแล้ว นะตัดสินใจแล้วอะไรก็ไปห้ามปรามไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกการตัดจบนะบางทีก็ห่างกันมาแล้วด้วยบางทีก็จบกันมาแบบปุบปับฉับพลันก็มีค่ะ นะก็ ระวังกันไว้หน่อยนะคะระวังกันไว้หน่อยยิ่งคู่ไหนที่มีปัญหาแล้วคุยกันไม่ลงล็อกนะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาในเชิงลักษณะที่แบบว่า คนเจ้าชู้ตรงนี้มันหมายถึงความเจ้าชู้ได้ นะครับก็มันจะมีปัญหา รักโลกสองใบอะไรเงี้ยเพราะความเจ้าชู้ นะคะมันก็ปัญหามันก็ต้องมาละ แล้วก็ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยความระแวงกันช่วงเนี้ยมันจะเกิดปัญหา บางทีเราคิดมากหรือเขาคิดมากก็ได้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่คุณคิดมากนะคะแต่ระวังปัญหาก็แล้วกัน ถ้าคิดมากแล้วเรื่องมันยังไม่ได้เกิดอะไร เราก็อย่าเพิ่งแบบว่าไปจ้องจับผิดไปซักไซไล่เลียงอะไรอย่างนี้นะคะแต่บางท่านก็รู้อยู่แล้วว่าแฟนเจ้าชู้นะ คะมันมีในเรื่องของ ลับลมคมในอยู่แล้วแหละหรืออาจจะหมายถึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปพัวพันกับคนรู้จักเก่าๆซึ่งเป็นปัญหาเลย นะคะถ้าไม่ใช่พัวพันคนรู้จักเก่าๆหมายถึงพฤติกรรมตรงนี้มันหมายถึงว่าเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วพฤติกรรมตรงนี้มันผุดขึ้นมาใหม่นั่นแหละค่ะปัญหามาละ ส่วนบางเคสต้องบอกก่อน อันนี้เฉพาะบางท่านเท่านั้นเองที่ยังมีบุญทำกรรมแต่งอาจจะมีโอกาสได้ปรับกลับมาปรับความเข้าใจกัน สำหรับคนที่มีบุญทำกรรมแต่ง นะคะมาดูชาวโสด มีนะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันถ้าคุณหรือเขาไม่ได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆกิ๊กเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็หมายถึงสองคนนี่แหละได้กลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่การปรับความเข้าใจกันก็ระวังด้วยเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาในการสื่อสารกันอีกระวังนิดนึงก็แล้วกัน มันต้องมีอ่ะต้องระวังหน่อย โสด ตัวเองทำไมไร้วี่แววอย่างนี้ล่ะ นะ ความสุขหายไปอ่ะ บางท่านความสุขหายไปนะคะเนี่ย จะมองว่าหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักการลงเอยการตกแต่งการแต่งงานทำไมมีความรู้สึกตอนนี้มันไกลตัวจังเลยบางท่านก็คิดแบบนี้แต่บางท่านก็แต่งกับงานนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะบางท่านก็รู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรมันไกลตัวแต่เรายังมีคนใกล้ตัวเป็นกำลังใจกันเรายังมีญาติผู้ใหญ่เรายังมีคนใกล้ตัวญาติพี่น้องที่ต้องดูแลอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย นะคะ ส่วนบางท่านจะมีคนทางไกล และคุณอาจจะหมายถึงคุณเองนี่แหละจะได้เดินทางไกล นะถ้าไม่ใช่เดินทางไกลคุณก็ต้องได้คนทางไกลค่ะเข้ามาอาชีพการเดินทางได้หมด รักใหม่มานะคะชาวกุม เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามีเก่าไหมเนี่ยมองเห็นว่ารักใหม่มาน่ะ แต่ก็ดูไว้ก่อนนะคุยไว้ก่อนนะ ระวังพวกอารมณ์ร้อนนะคะ หรือมีรักใหม่ระวังเขาเป็นคนค่อนข้างจะขี้หึงด้วยไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง หรือไปแอบชอบใครอ่ะ คุณอาจจะแอบชอบใครอยู่ก็ได้นะคะตรงนี้แต่คุณไม่กล้าบอกเขาหรือเปล่าเพราะคุณกลัวโดนปฏิเสธ อกหักหรือบอกไปแล้ว อกหักอารมณ์ประมาณนั้น บอกไปแล้วรับรู้อ้าวไปรับรู้เขามีคนอื่นอย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็ได้เหมือนกันอกหักเหมือนกัน นะของชาวราศีกุม ส่วน บางที เด็กเข้ามาชอบหรือคุณจะไปชอบเด็ก เด็กมาชอบได้คุณชอบเด็กได้ และตรงนี้มันหมายถึงคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าจะเข้ามาด้วยค่ะ อาจจะไม่ใช่คนเก่าแต่เป็นบุญพรหมลิขิตบุญธรรมกรรมแต่งเก่าเข้ามาเพราะบางท่านก็ได้เจอเหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้เจอ บางท่านก็ได้เจอเนื้อคู่ นะคะตรงนี้เขาเรียกคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่า มาดูกันนะคะชาวกุม ว้าว การที่จะเริ่มต้นรักกับใครใหม่ๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยกับชาวราศีกุมที่คุณอกหักรักคุดมานะคะเพราะบางท่านโอ้โหอารมณ์มันมาว่าทำไมความรักเนี่ยมันไกลตัวจังเลยทำไมมันไร้วี่แววฉันอยากจะมีความสุขแล้วฉันอยากจะมีรักแล้วแต่ทำไมมันไกลตัวขนาดนี้ อันนั้นบางท่านก็คิดแบบนี้แต่บางท่านก็จะได้กัลยาณมิตรเข้ามานะคะ ตรงนี้บางทีก็มีกัลยาณมิตรไพ่ฟ้องมาหลายรอบแล้วนะว่าคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักครั้งใหม่ มีโอกาสการได้เริ่มต้นพัฒนากับความรักครั้งใหม่และบางท่านอาจจะหมายถึง มาในรูปแบบบุญธรรมกรรมแต่งเก่าหรือมาในรูปแบบเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆก็ได้นะคะตรงนี้ก็มีสิทธิ์ด้วยเหมือนกัน เนาะโอเคส่วนบางทีอาจจะไม่ใช่มาในรูปแบบคนเก่าแต่คุณไปคิดถึงเขา ก็ได้ด้วยนะคะบางทีคุณอาจจะไปคิดถึงใครบางคนอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็ได้เหมือนกัน นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยใครรอรักทางไกล มีโอกาสมากๆเลยคุณจะได้คนโปรไฟล์ด้วยหรือคุณจะได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนา นะคะ มาดูค่ะ รักไกลรักต่างเชื้อชาติรักต่างศาสนาแต่ทำไมมองเห็นบางคนต้องบอกก่อนนะคะไพ่พยายามจะบอกว่า ทำไมบางท่านน่ะอยากจะมีรักอะ แต่ทำไมตอนนี้เหมือนว่าทำไมรักไกลตัวประมาณอย่างนั้นนะ หรือเขาฟ้องมาว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้พบรักระหว่างการเดินทางเพราะบางท่านก็ต้องได้โยกย้ายไปไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยมันมีเกณฑ์การเดินทางบางท่าน โอเคบางท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่หมดเลยนะเพราะจะได้ไปอยู่ที่ไกลด้วยไปทำธุรกิจที่ไกลเลยก็มีหนีร้อนไปพึ่งเย็นก็ได้อ้าว การค้าการติดต่อการเจรจากับคู่ค้าคู่ธุรกิจนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงิน นะคะ โอเคบางท่านมีโอกาสขายบ้านได้ ขายที่ขายทางได้ รวมไปจนถึงถ้าไม่ใช่ขายก็คือคุณต้องได้อะนะคุณต้องได้ในเรื่องทรัพย์สินสินทรัพย์ด้วยตรงนี้นะคะ โอเคธุรกิจกิจการความเจริญความก้าวหน้ามาค่ะชาวราศีกุม ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่าน สุขสมหวังมากๆชาวราศีกุมเนี่ยดาวเกตเขาเป็นดาวกระตุ้นดาวการแปรปรวนดาวการเปลี่ยนแปลง หลายๆท่านช่วงนี้ก็เดินทางหลายๆท่านช่วงนี้บางทีอ่ะ ก็อย่างเช่นที่บอกแหละนะคะอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรกับปัญหาของคนใกล้ตัวก็ระวังหน่อย นะคะตรงนั้นด้วยก็ น่าจะประมาณนี้รวมไปจนถึงระวังปัญหาเครือญาติก็ได้ ปัญหาบริวารก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังค่ะสมดั่งใจทุกท่านสุขภาพดูแลคนใกล้ตัวกันดีๆถ้าเป็นอะไรก็ มองว่า เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้ ก็ต้องไปหาหมอแล้วอะอะไรอย่างนั้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะสวัสดีค่ะ